อ่ะครับมาที่ในพื้นที่ของจังหวัดนครครับทางมหาวิทยาลัยนครพนมครับเพื่อได้พัฒนาไก่พันธุ์ลูกผสมพื้นเมืองศรีโคตรบูรณ์เพิ่มทางเลือกให้กับพี่น้องเกษตรกรครับ ทางดร มัตนียาสารกุลครับอาจารย์ประจำสาขาวิชาสัตวศาสตร์นะครับมหาวิทยาลัยนครพนมเปิดเผยถึงความสำคัญของงานวิจัยด้านการพัฒนาไก่พันธุ์พื้นเมืองว่าปัจจุบันการผลิตไก่พื้นเมืองในประเทศยังบ่เพียงพอต่อความต้องการของผู้บริโภคอันเนื่องมาจากข้อจำกัดของไก่พื้นเมืองที่เติบโตซ่าให้ไข่กะน้อยนะครับและก็มีอัตราการแปรรูปต่ำเมื่อเปรียบเทียบกับไก่ลูกผสมสำนักงานการวิจัยแห่งชาตินะครับจึงได้เล็งเห็นความสำคัญในการยกระดับสายพันธุ์ไก่พื้นเมืองของไทยโดยมอบโจทย์และการสนับสนุนงานวิจัยเพื่อพัฒนาแม่พันธุ์ไก่ลูกผสม พื้นเมืองหรือที่เฮารู้จักกันว่าไก่สามสายเลือดซึ่งก็เป็นสายพันธุ์ที่สามารถนำมาเลี้ยงและก็จำหน่ายได้อย่างมีประสิทธิภาพทดแทนการพึ่งพาแม่พันธุ์ไก่ที่นำเขามาจากต่างประเทศที่ในปัจจุบันในออยู่ในมือของบริษัทไส้ใหญ่บอกีแห่งเหตุให้เกษตรกรทั่วไปบ่มีโอกาสเข้าถึงแม่พันธุ์คุณภาพดีในผลผลิตสูงจึงได้พัฒนาแม่พันธุ์ไก่สายพันธุ์ไทยที่เกิดและก็เติบโตในประเทศไทยภายใต้ชื่อว่าไก่ศรีโคตรบูรณ์โดยตั้งชื่อตามพื้นที่ต้นแบบในการเพาะเลี้ยงและก็วิจัยในจังหวัดนครพนมซึ่งก็เป็นแหล่งที่มีความเหมาะสมด้านภูมิอากาศและก็สิ่งแวดล้อมครับ
ทางด้านดรนะคะเพิ่นได้บอกว่ากระบวนการวิจัยเริ่มต้นตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า โดยพัฒนาแม่พันธุ์จนฮอดรุ่นที่สามผ่านกระบวนการคัดเลือกและจับคู่ผสมพันธุ์อย่างมีระบบในสายพันธุ์ที่มีคุณสมบัติโดดเด่นทั้งด้านการเจริญเติบโตที่รวดเร็วใส่ต้นทุนเรื่องของค่าอาหารต่ำและก็ให้ไข่ที่ดกนะคะและสามารถให้ลูกไก่สามสายเลือดเติบโตได้ไวใส่ระยะเวลาการเลี้ยงสั้นเป็นที่ต้องการของตลาดโดยไก่ศรีโคตรบูรณ์บ่เพียงแต่สามารถเติบโตได้ดีเทียบเท่าหรือว่าดี กว่าแม่พันธุ์ที่นำเข้าแต่ยังมีจุดแข็งสำคัญคือความทนทานต่อสภาพอากาศร้อนชื้นและสามารถเลี้ยงได้ในโรงเรือนแบบเปิดซึ่งเหมาะสมกับสภาพแวดล้อมของไทยอีกทั้งยังต้านทานต่อโรคและแมลงได้ดีเฮ็ดให้เกษตรกรนะคะสามารถลดต้นทุนการจัดการเรื่องของโรคและยารักษาได้อย่างมากปัจจุบันพบว่ามีเกษตรกรให้ความสนใจเรื่องของไก่พันธุ์นี้นะคะโดยมีการลงทะเบียนขอรับลูกไก่ไปเลี้ยงเป็นจำนวนมากนอกจากนี้ทางสาขาวิชาสัตวศาสตร์มหาวิทยาลัยนครพนมยังได้มีการมอบพันธุ์ไก่ให้กับเกษตรกรรายย่อยเพื่อส่งเสริมการเลี้ยงไก่ลูกผสมพื้นเมืองในระดับครัวเรือนขยายสู่ระบบการผลิตเชิงพาณิชย์อย่างครบวงจรซึ่งครอบคลุมตั้งแต่การผลิตพ่อพันธุ์แม่พันธุ์ผลิตลูกไก่เพื่อจำหน่ายการขุนส่งตลาดไปจนฮอดการแปรรูปไก่สดและก็ไก่แช่แข็งเพื่อขายนั่นเองค่ะ
ครับซึ่งโครงการดังกล่าวครับนอกจากที่ซอยสร้างโอกาสให้กับเกษตรกรรายย่อยก็สามารถพึ่งพาเจ้าของได้แล้วยังเป็นการลดการผูกขาดตลาดจากกลุ่มทุนรายใหญ่สร้างความมั่นคงด้านอาหารให้กับประเทศและก็ยังส่งผลดีในด้านของการสร้างงานสร้างอาชีพและก็เสริมรายได้ให้กับชุมชนในพื้นที่ได้อย่างยั่งยืนครับ